โอเค งานของเราก็ใกล้จะสวยแล้วนะครับผม อย่าลืมนะครับ อินเวอร์เตอร์ที่เราใช้อยู่เป็นอินเวอร์เตอร์ 2,000 วัตต์เนาะ ใครจะใช้งานก็ ให้ดู กำลังของมันหน่อยเนาะอย่าไปลากยาวนะ ก็คือใช้อย่างที่ผมใช้เนี่ยได้ โอเค อ้าวกลับทางซะหน่อยเนาะจะได้แข็งแรงเพราะว่านี้จะเอาไปใช้งานเลย โอเค หลังจากเราเชื่อมเสร็จแล้ว เราใช้ไฟเบอร์แล้วเราใช้ตู้เชื่อมแล้วนะครับ เราก็จะใช้ลูกหมูดูนะครับ เพราะว่า เวลาใช้งานจริงเราก็ต้องใช้หมดทั้ง3ตัวอยู่แล้วเนาะ ตัดเหล็กแล้วเชื่อมแล้ว มันก็ต้อง ทำความสะอาดรอยเชื่อม เปิดยังไงเนี่ย แบบนี้พอจะสร้างบ้านได้ไหมครับ สนใจนะครับที่จะอยากจะได้อินเวอร์เตอร์ ตัวออฟกริดตัวนี้ไปใช้งานนะครับ ติดต่อได้นะครับ 0623985879 หรือ ส่งข้อความมาทางแฟนเพจได้นะครับ Power Combo แล้วก็ Power E Inverter นะครับผม ตัวนี้ จะมีอยู่ 4 ขนาดนะครับ แต่ว่า สิ้นเดือนนี้ มันจะมี 2,000 กับ 3,000 ออกมาก่อน แล้วก็ต่อไปก็จะมีตัว 1,000 วัตต์ออกมา ส่วนตัว 5,000 วัตต์ ก็จะมีออกมา อีกทีนึงนะครับ แต่ว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับผม แต่ที่แน่นอนเนี่ย 2,000 วัตต์กับ 3,000 วัตต์เนี่ยมีแน่นอนนะครับผม ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับผม เอาไปใช้งานหนักๆได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ ไฟเบอร์ตัดเหล็กได้ ใช้ตู้เชื่อมได้ ใช้ ลูกหมูได้ หม้อหุงข้าว กาน้ำร้อน ทีวี ตู้เย็น มันใช้ได้แน่นอนอยู่แล้วครับ แล้วก็ แอร์นะครับ ถ้าเป็นตัว 3,000 BTU นะครับ เอ้ย ถ้าเป็นตัว 3,000 วัตต์ ใช้ได้กับแอร์ 9,000 BTU ถึง 12,000 BTU ที่เป็นอินเวอร์เตอร์เนี่ยได้แน่นอนนะครับ ชัวร์ 100% นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามกันมาตลอด แล้วก็ให้กำลังใจ Power E Inverter มาตลอด สวัสดีครับ
ทดสอบความแข็งแรงไหม
อ้าว อยากจะดูว่าแข็งไม่แข็งนะครับ
โอ้โห โดน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มองไม่ทัน
อ้าว อยากจะดูว่าชิ้นงานที่เราเชื่อมเนี่ย มันแข็งแรงไหมนะครับผม เหมือนใช้กับไฟฟ้าเชื่อมไหมนะครับ นี่เลยครับ
ขาย
โอเคละพอละเดี๋ยวเขา